สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง THE PAYAKORN ช่องนี้จะใช้การทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ถ้าชอบเรื่องของการดูดวงที่สั้นกระชับและเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และสำหรับช่องนี้เราจะเน้นการทำนายจากลัคนาเป็นหลัก แต่ถ้ายังไม่ทราบลัคนาของคุณสามารถเทียบจากวันเกิดก่อนได้ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นราศีกุมภ์ คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคมโดยประมาณครับ ระยะเวลาการทำนายของคลิปนี้จะเป็น สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สำหรับชาวกุมภ์ ดาวตัวแทนเรื่องของการงาน โคจรในภพเรือนตัวตนของชาวกุมภ์ ส่วนดาวด้านการเงินโคจรในภพเรือนของเพื่อนฝูงสังคม ส่งผลอย่างไรติดตามได้ในคลิปนะครับ ก่อนเข้าในส่วนของคำพยากรณ์ ขอรบกวนคนละหนึ่งไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน THE PAYAKORN ขอบคุณครับ เริ่มที่ด้านการงาน ดาวตัวแทนเรื่องของการงานของชาวกุมภ์กำลังโคจรในภพเรือนของชาวกุมภ์ ส่งผลให้ชาวกุมในช่วงเดือนนี้จะมีความบ้างาน จะมีความมุ่งมั่นเรื่องของการทำงาน มีไฟในการทำงานมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าชาวกุมจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม จะเป็นเดือนที่ชาวกุมมีความก้าวหน้าด้านการงานที่ดีครับ ชาวกุมบางท่านอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชาวกุมที่เป็นเจ้าของกิจการอาจจะมีการขยับขยายกิจการ หรือมีความคิดที่จะขยับขยายด้านธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งต่อเติม เพิ่มเติม ก็เกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้ครับ ส่วนดาวที่มาโคจรร่วมด้วย กับดาวด้านการงานจะเป็นดาวตัวแทนเรื่องของความสุขความสำเร็จ และดาวตัวแทนเรื่องของความวินาศ ดาวทั้งสองจะส่งผลให้การงานมีทั้งความสำเร็จที่ดี ในงานที่หวังไว้ แต่ก็มีข้อเสียในเรื่องของความใจร้อน อารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย หรือจุดเดือดต่ำจะมีเข้ามาครับ ส่วนในเรื่องของความวินาศอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักของชาวกุมที่ปิดไว้อาจถูกเปิดเผย อาจมีใครแทงข้างหลัง หรือโดนเอาด้านเสียหายออกมาเปิดเผย จะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ครับ สำหรับชาวกุมที่อยากได้งานหรือเปลี่ยนงานในช่วงระยะเวลานี้ เป็นเกณฑ์ที่ดีครับ สามารถจะได้งานที่คาดหวังไว้ได้ จากเกณฑ์ดาวการงานมาทับตัว และการโคจรร่วมของดาว ตัวแทนเรื่องของความสุขความสำเร็จ จะส่งผลให้งานที่เปลี่ยน งานที่ทำ จะเป็นงานที่ชาวกุมมีความสุขในด้านการงานครับ ส่วนชาวกุมที่ยังเรียนอยู่จะมีเกณฑ์เรียนหนัก อ่านหนังสือเยอะ อาจจะมีการสอบเกิดขึ้น ทำให้จำเป็นจะต้องอ่านหนังสือเยอะ หรืออาจมีทั้งกิจกรรมเข้ามาร่วมด้วย ทำให้ช่วงนี้ชาวกุมจะยุ่งมาก เหมือนอะไรต่างๆรัดตัว ทำให้รู้สึกว่าตารางเวลาแน่นไปหมด จะเกิดขึ้นได้ครับ ด้านการเงินของชาวกุมในรอบเดือนนี้ ดาวตัวแทนเรื่องของการเงินโคจรในภพเรือนเรื่องของเพื่อนฝูงสังคม ส่งผลให้ธุรกิจที่ทำหรืองานที่ทำกันเป็นทีม หรือธุรกิจร่วมหุ้นลงทุนจะได้รับอิทธิพลด้านดี จากการโคจรของดวงดาว ทำให้รายได้ดี มีความเติบโตด้านรายได้ จะเป็นยอดขายหรือผลกำไรก็ถือว่าน่าพอใจครับ หรือในช่วงเดือนนี้ชาวกุมอยากได้รายได้เพิ่ม อาจจะต้องอาศัยเรื่องของ connection เส้นสายจากเพื่อนฝูง ในการเปิดโอกาส ค้าขายทำกำไร เพิ่มในช่วงระยะเวลานี้ครับ และในภพเรือนด้านการเงินของชาวกุม มีดาวมาโคจรร่วมด้วยหลายดวง ส่งผลให้ถ้าชาวกุมขาดเงินจะมีตัวช่วยเป็นดาวเรื่องของคู่ครอง ดาวเรื่องของลูกน้องบุตรบริวาร จะมาช่วยเหลือช่วยเสริมเรื่องของการเงินของชาวกุมได้ครับ อาจจะเป็นช่วงที่แฟนของชาวกุมช่วยลงทุนช่วยริเริ่มงานพิเศษ งานเสริมทำให้มีลูกน้องใหม่เข้ามาเสริม เข้ามาช่วยชาวกุมหาเงินทำกำไรในช่วงเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ครับ ในด้านโชคลาภชาวกุม ดาวตัวแทนเรื่องของโชคลาภกำลังโคจรในภพเรือนของเพื่อนฝูงสังคม ส่งผลให้เพื่อนฝูงจะนำความโชคดีมาให้ ชาวกุมที่ชอบเสี่ยงโชค อาจจะซื้อเลขตามที่เพื่อนของคุณซื้อก็ได้นะครับ จะถือว่าได้เกณฑ์ตามอิทธิพลของดาวที่โคจรอยู่ ในด้านความรัก ดาวตัวแทนเรื่องของความรักกำลังโคจรในภพเรือน ด้านการเงิน ส่งผลให้ชาวกุมจะได้เงินหรือได้รับความช่วยเหลือ ให้ได้เงินเพิ่ม มาจากเรื่องของคู่ครองคนรัก ชาวกุมที่ทำธุรกิจทำงานร่วมกับแฟนอยู่แล้ว จะถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับ ในช่วงเดือนนี้ ส่วนด้านความสัมพันธ์จะออกไปในด้าน ต่างฝ่ายต่างมุ่งมั่นเรื่องของการงาน การเงิน มากกว่าเรื่องของโรแมนติกครับ ส่วนคนที่โสดอยู่ จะสามารถเจอคนรักจากเรื่องของผลประโยชน์ จะเป็นเรื่องของการเจรจาธุรกิจ หรือจะคบกันแบบผลประโยชน์ต่างตอบแทน ในบางท่านเรื่องของการคุมถุงชน อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ครับ โดยสรุปชาวกุมในรอบเดือนนี้จะมีพลังในการทำงาน เพราะมีการ ออกสังคมควบคู่ไปด้วย ต้องใช้ connection ในการหาเงิน เพิ่มยอดขาย ส่วนความรักถึงไม่ใช่ช่วงที่มีความหวานให้กัน แต่ก็ช่วยกันทำมาหากินสุดๆครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ใครที่อยากสมหวังทำอะไรแล้วรู้สึกว่ายากมักเจออุปสรรค ทางช่อง THE PAYAKORN มีตัวช่วยเสริมครับ เป็นเหรียญเสริมดวง มาพร้อมเทียนล้างอาถรรพ์ ครบทางล้างและเสริม ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ หรือมีข้อสงสัยก็สามารถแอดมาถามได้นะครับ สุดท้ายขอขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ทุกกำลังใจสำคัญสำหรับเรามากครับ และสามารถติดตามคลิปการดูดวงได้ใหม่ ที่สั้นกระชับและเข้าใจง่าย ที่ช่อง THE PAYAKORN ขอบคุณครับ